สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้รายวิชาการงานอาชีพนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของดินนะคะอ่ะลักษณะของดินเนี่ยมีดินประเภทไหนบ้างนะคะ แล้วก็ดินแต่ละประเภทเนี่ยเหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชชนิดใดนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักชนิดของดินกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักชนิดของดินนะคะ เรามาเรียนรู้จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องดินกันก่อนนะคะ อ่าจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายประเภทของดินได้ สอง เลือกชนิดของดินในการเพาะปลูกได้เหมาะสมนะคะ สาม เห็นความสำคัญของ ดินนะคะในการเลือกการเพาะปลูกนะคะ อ่า อ่าเรามาดูความหมายของดินนะคะ ดินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ จากส่วนผสมระหว่างแร่ธาตุหินทรายซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วนะคะ ทับถมกันเป็นเวลานานนับปีๆนะคะอ่าดินประเภทที่หนึ่งนะคะ ดินเหนียวเป็นดินที่มีขนาดเม็ดดินเล็กมากนะคะ สามารถหุ้มน้ำได้ดีกว่าดินชนิดอื่นๆนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะว่าดินเหนียวเนี่ย เหมาะสมกับการปลูกพืชชนิดใดนะคะ อ่าดินเหนียวนะคะ เหมาะสมกับการปลูกข้าวนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าข้าวในนาเนี่ยจะมีน้ำหุ้มอยู่เยอะนะคะอ่าข้าวเนี่ยก็จะชอบน้ำนะคะหาดินเหนียวเนี่ยก็ เหมาะสำหรับในการปลูกข้าวนะคะ หรือว่าดอกบัวนะคะ ดอกบัวก็จะชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ดินต่อไปดินร่วนนะคะ เป็นลักษณะดินที่มี ดินร่วนซุยนะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ มีอาหาร มีพืชบริวารสมบูรณ์นะคะ เหมาะแก่การปลูกผักนะคะ ปลูกผักหรือว่าปลูกพืชนะคะ ปลูกพืชต่างๆ ผักสวนครัวนะคะ อ่า ดินร่วนเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะ ต่อไปดินทราย ดินทรายเป็นดินที่มีทรายปนอยู่มากนะคะ เนื้อเนื้อดินเนี่ยจึงหยาบนะคะ มีช่องว่างระหว่างเนื้อดินที่ใหญ่นะคะ สามารถระบายน้ำได้ง่ายนะคะ เก็บน้ำไม่ได้นะคะ จึงไม่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะคะอ่าแต่จะมีสับปะรดนะคะอ่าสับปะรดนะคะ สามารถปลูกในดินทรายได้นะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยไม่ได้ชอบน้ำนะคะ สามารถปลูกกับดินทรายได้ หรือว่าต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นกระบองเพชรเนี่ยก็ไม่ได้ชอบน้ำนะคะอ่าคำถามชวนคิดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือก ดิน ถ้าเราเลือกดินไม่เหมาะสมกับพืชเนี่ย พืชจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดนะคะ